อ่ะต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็คือไปทาง L ใช่ไหมต่อไปถ้าสมมุติว่าเราหันหน้านะครับหุ่นยนต์เนี่ยมาทางด้านนี้ ถ้าสมมติว่าเราหันหน้าหุ่นยนต์มาทางด้านนี้ ก็คือจะมีการตรวจสอบแล้วมันจะไม่ใช่ เอ ดี ซี เจ็ด นะครับ น้อยกว่าศูนย์นะฮะ ถ้าหุ่นยนต์เราวิ่งมาถึงตรงนี้นะ ก็จะเป็นฝั่งนี้เป็น เอ ศูนย์ ฝั่งนี้เป็น เอ เจ็ด มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขนี้เขาก็จะมาเรียกใช้งานบล็อก หนึ่ง อาร์ นะครับบล็อก หนึ่ง อาร์ ทีนี้ในคำสั่งบล็อก หนึ่ง อาร์ เนี่ยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ก็จะเหมือนกันเลยครับ ถ้าสมมุติว่าคีบกระป๋องนี้แล้วนะครับ ถ้า color กระป๋องของเราเท่ากับ R ซึ่ง R ที่เรากรอกไว้เนี่ยคืออะไร คือ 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 red เนี่ย ถ้าเผอิญว่ากระป๋องนี้เป็นสีแดง ถ้ากระป๋องนี้เป็นสีแดงนะครับ เขาก็จะวางกระป๋องเลย ลักษณะเหมือนกันเนี่ย ก็จะวางกระป๋อง พอวางกระป๋องเสร็จนะครับ เขาก็จะไปเรียกใช้เนี่ยบล็อก สอง อาร์ เหมือนกัน บล็อก สอง อาร์ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งนั่นก็หมายว่าถ้าวางตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะวิ่งอ้อมมา แล้วก็มาคีบ ที่บล็อก สอง อาร์ ก็ทำการเช็คเหมือนกันครับ ถ้าเป็น R นะครับ ถ้าเป็น R ก็จะวิ่งย้อนกลับมา ถ้าเป็น L ก็เข้าตรงนี้ครับ แล้วถ้าไม่ใช่ทั้งสองตัวก็วางกึ่งกลางนะก็จะปึ๊บ แล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะออกมาจบอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็คงจะไม่สามารถที่จะอธิบายโค้ดพวกนี้ได้ทั้งหมด ก็ต้องใช้เวลาในการเทสดูนะครับ ว่าอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยอย่าง <coughs> อย่างตรงนี้หลังจากที่คีบกระป๋องแล้วเนี่ย อย่างเช่นคีบกระป๋อง R ตรงนี้แล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเราคีบกระป๋องตรงนี้แล้วนะ เพราะว่าเราหันหน้าทางนี้ แล้วถ้ามันเท่ากับ R นะครับ มันเท่ากับ R เขาก็จะวางด้านนี้นะครับ นั้นเราก็ลองเอากระป๋องสีแดงมาวางดูนะครับ ถ้าคีบแล้วมันหมุนไปทางด้านนี้ หรือถ้ามันหมุนแล้วมันหลุดนะครับ บางทีผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะหลุด เราก็ลองมาไล่ดูอย่างเช่น พอคีบแล้วมอเตอร์ สามสิบ สามสิบ มีการตรวจสอบเซนเซอร์ เอ หนึ่ง เนี่ยต้องเดินจากขาวไปดำ แล้วก็เดินจากดำไปขาวนะครับ ก็คือเดินจากดำมาอยู่ตรงนี้ครับ พอเดินมาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทำการหมุนตัวนะครับ โดยมอเตอร์ทางขวาเนี่ยหมุนไป ห้าสิบ ทางซ้ายลบห้านะ แล้วก็ทำการตรวจสอบพวกเซนเซอร์พวกนี้ก็จะหมุน พอหมุนเสร็จปุ๊บก็เอา servo ลงนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเดิน slow เข้าไปนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน F แล้วก็วางขวาเหมือนกันครับ เขาก็จะวางฝั่งนี้ก่อน เขาก็จะวางฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ครั้งที่สองก็จะวางฝั่งนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็น else ใน ในเนี้ยครับ ในบล็อก หนึ่ง อาร์ กับบล็อก หนึ่ง แอล เนี่ย จะมีแค่การเช็ค ฝั่งของตนเองแล้วก็ else เลย นะครับ อย่างบล็อกเนี้ยก็คือเช็คเฉพาะ L นะ ถ้าเราหันมาทางด้านเนี้ย ก็จะเช็คเฉพาะว่ามันตรงกับฝั่ง L ไหม อย่างเช่นถ้า ถ้าฝั่งเนี้ยมันเป็นสีเขียวเนาะ ถ้าฝั่งนี้เป็นสีเขียว เขาก็จะเช็คว่า กระป๋องเนี่ยเท่ากับเขียวไหม ถ้าถ้าใช่ก็ให้ไปวาง แต่ถ้ามันเป็นเหลือง นะครับ แต่ถ้ามันเป็นเหลือง พอเช็คแล้วเป็นเหลือง เขาก็จะวิ่งกลับมา แล้วก็วางที่เหลือง ถ้ามันเป็นแดงอ่ะ ได้ไหมครับ ถ้ามันเป็นแดงไม่ได้ครับ ยังไงก็ตามถ้าเป็นแดงเนี่ย มันจะต้องเสียแต้มอยู่แต้มหนึ่งอยู่แล้ว นั้นถ้าเป็นแดงเนี่ยจะเป็นการวางตรงกลางเสมอนะครับ ถ้าไม่ใช่เขียวเนี่ย ก็คือถ้ามีการเช็คเขียวเนี่ยจะวางด้านเขียว นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เขียวตั้งแต่เหลืองนะครับ เหลืองและแดงเนี่ยจะมาวางตรงกลาง เพราะว่าถ้าเป็นแดงเราวิ่งย้อนกลับมาแบบนี้ มันก็จะมาเตะตรงเนี้ย พอเตะตรงเนี้ย นะครับ เราก็จะ หุ่นเราเนี่ยจะงงแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหน ดังนั้นถ้าเป็นแดงเนี่ยผมจะเอามาวางทิ้งไว้ตรงนี้ครับ จากนั้นก็โค้งกลับมาเอาแดง แล้วก็วางแดง นะครับ เราก็จะเสียแต้ม เสียแต้มไปอยู่ ก็คือไอ้ตรงนี้มันไม่มีทางเลือกแล้วครับ นั้นในการวางเนี่ยเราจะต้องในการในการแบบฟิกวางพวกนี้ เราจะต้อง ในการในการวางพวกนี้เดี๋ยวนะ เราจะต้องพิจารณาด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าฝั่งนี้เป็นแดงใช่ไหม แล้วถ้าฝั่งนี้เป็นเขียวได้ไหม โอกาสแบบนี้ มันมีน้อยมาก ก็คือถ้าวางฝั่งเนี้ยยังไงเราก็ได้แค่แต้มเดียวก็คือวิ่งไปเอาแดง แล้วก็เอาแดงเนี่ยมาวางไว้ตรงเนี้ยครับ แล้วก็เอาเขียวเขียวแล้วก็จะกลับมาได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่แบบเนี้ย ถ้าตัวนี้เป็นแดงแล้วตรงนี้เป็น เหลือง เราจะวางหุ่นไปทางไหน เราก็ต้องวางหุ่นหันมาทางด้านเหลืองนะก็คือหันมาทางด้านนี้ เพื่อที่เราจะเก็บเหลืองแล้วกลับมาวาง เหลือง แล้วเราก็วิ่งจากเหลืองมาแดงตรงนี้เก็บแดงแล้วก็วิ่ง กลับไปวางแดงได้ เราจะต้องหันหน้าให้มันถูกนะครับ ซึ่งหันหน้าไปทางไหนก็ได้ครับ หรือถ้าฝั่งนี้เป็นเหลือง ฝั่งนี้เป็นเขียว อย่างนี้ครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นเขียว เราก็หันหน้ามาทางนี้ครับ แล้วก็กดสตาร์ท หรือถ้าฝั่งนี้เป็นเหลือง เราก็หันหน้าทางไหนก็ได้ อันนี้ก็คือลักษณะของ การกำหนด การ fix พื้นสีมาให้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะฮะ ก็คือ fix พื้นสีมาให้แบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานะครับ ถ้ากรรมการหรือว่าสนามเนี่ยเขา random มา เราก็เปิด start random ตรงนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ครับ เพราะว่าจะมีการอัปเดต ค่าสีพื้นที่เป็น ชาตัวนี้ครับ ถ้าเป็น start game แบบ random เราก็มาดูที่ start game เนี่ยครับ start game แบบ random start game แบบ random เนี่ยเราทำยังไง ก็คือ start game แบบ random เนี่ย เราจะเริ่มต้น หันหน้าหุ่นนะฮะ เราก็วางไว้ตรงนี้ครับ แต่เราจะหันหน้าหุ่นขึ้นไปข้างบน แบบนี้ มันจะไม่เหมือนกับ แบบ fix นะครับเราจะหันหน้าไปข้างบนพอหันหน้าไปข้างบนปุ๊บเขาจะวิ่งขึ้นมาแล้วก็เก็บค่าสีพื้นตรงนี้ก่อน พอเก็บเสร็จปุ๊บเขาจะวิ่ง กลับมานะครับ แล้วก็มาคีบกล่อง พอคีบกล่องแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าไปเก็บสีพื้นตรงนี้ครับ แล้วค่อยทำการเช็คว่า กล่องคีบตัวนี้นะครับ เนี่ย เขาก็จะเนี่ยครับ <coughs> ก็คือหนึ่งตรงนี้เก็บค่าสีพื้นนะครับ เก็บค่าสีพื้น จากนั้นก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังลงมาแล้วก็หมุนปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งตรงนี้เข้าไปหากล่อง วิ่งเข้าไปหากล่อง พอวิ่งไปหากล่องแล้ว ถ้ามีกล่องนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะต้องมากกว่า ที บี ศูนย์ นี่จะต้องมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ามีกล่องก็จะทำการ นะฮะถ้ามีกล่องก็จะทำการ คีบนะครับ slow slow อ่าถ้ามีกล่องก็จะทำการคีบเนี่ยคีบกล่อง แต่ถ้าไม่มีกล่อง นะครับถ้าไม่มีกล่องเขาก็จะเหมือนกับ retry เลยถ้าไม่มีกล่อง ถ้าไม่มีกล่องตรงนี้เขาก็จะถอยหลังกลับมาปึ๊บปึ๊บไม่ใช่สิถ้าไม่มีกล่อง ถ้าเป็นแบบ random ตัวนี้ถ้าไม่มีกล่องนะครับเขาจะ เขาจะวิ่งต่อ ถ้าไม่มีกล่องเขาจะวิ่งต่อแล้วก็เก็บสีพื้นตรงนี้ จากนั้นก็ค่อยออกมา ปั๊บแล้วก็วิ่งไปกล่องสุดท้ายนะ ก็จะประมาณนี้ครับ พอมีกล่องก็จะทำงานเหมือนกันกับแบบ แบบไม่มีกล่องครับไม่ใช่ ถ้ามีกล่อง นะครับใน random พื้นตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกันกับ กับตัวนี้ครับกับแบบ fix นะครับ fix พื้นมาทำงานเหมือนกันเลยนะครับ นั้น สิ่งที่อยากจะให้ให้ดูเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ ที่เราจะต้องพิจารณาก็คือหนึ่ง เมื่อ โจทย์เขากำหนดแบบ fix มาให้นะครับเราก็ทำการเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกรอกค่า ในนี้นะครับให้ถูกต้อง L คืออะไร กลางคืออะไร R คืออะไร โอเคนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเขาไม่ fix นะครับแบบ random แล้วก็ทำการ เปิดตรงนี้แล้วก็คอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็ทำการ random นะครับซึ่งเส้นทางนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับสามอันนี้เส้นทางที่โค้ด ในการวิ่งของหุ่นยนต์นะครับ ส่วนในการวิ่งเข้าไปวาง วิ่งเข้าไปวางเราจะต้องได้แก้ถ้าเผื่อว่าการประกอบหุ่นหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะไม่ ไม่เป๊ะ บางทีวิ่งมาปุ๊บอาจจะหลุดนะครับ ในการวิ่งเข้าไปวางกล่องเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ครับ หุ่นยนต์เราเริ่มจากตรงนี้ทำการ checkpoint ก็วิ่งมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางแล้วก็ออกมา ซึ่งตัวนี้ก็คือวาง L วาง L จะอยู่ตรงนี้ครับก็คือ start เนี่ยครับวางกล่องด้านซ้าย วางกล่องด้านขวา แล้วก็วางกล่องตรงกลางนะครับซึ่งตรงเนี้ย เราจะต้องเข้าไปแก้ตามนี้ อันนี้ F line ก็คือเดินหน้า F ก็คือเซ็นเซอร์หน้าแตะ R ก็คือเลี้ยวขวาอะไรประมาณ นี้คือวางตรงกลางนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวางด้านขวา วางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ start start L แล้วก็ start R นะครับ <coughs> ทีนี้ในการเช็คค่าสีนะครับในการเช็คค่าสีก็จะอยู่ที่ color ตรงนี้ จริงเช็คค่าสีตรงนี้เนี่ยมัน มันน่าจะไม่ ไม่ ไม่ได้แก้ไขอะไรนี่ แต่ถ้ามันคีบสีไม่ตรงเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะ ส่วนเส้นทางตั้งแต่บล็อกหนึ่งไปบล็อกสาม นี้บล็อกหนึ่งบล็อกสอง สาม สี่ ห้า หก จะอยู่ตรงนี้ครับ ตั้งแต่หนึ่งเลยไปตั้งแต่สามเลยวิ่งออกมา ซึ่งเขาก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ ก็คือเริ่มจากตรงนี้ครับ หุ่นจะเริ่มจากตรงนี้ครับ แล้วก็วิ่ง สาม กลับมาจบตรงนี้ครับ สี่ก็เหมือนกันวิ่งแล้วกลับมาจบตรงนี้ ห้า จบตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้จะเป็นจุด checkpoint นะฮะ ซึ่งเราก็จะดูได้จากตรงนี้ครับ จะมี checkpoint นะครับ เราก็ทำการเปิดคอมเมนต์ถ้าเราอยากจะ run ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ใหม่นะที่จริงแล้วตัวนี้ผม ปรับอันนั้นไว้ นะที่จริงลบออกนะครับ ก็ให้เหลือเฉพาะตรงนี้นะครับ นะปุ๊บก็จะเหลือเฉพาะ start นะครับบล็อกสาม check box บล็อกสี่ check box บล็อกห้า check box จนถึงสิบห้า check box นะครับ แล้วก็ตรง start ตรงนี้ start ข้างล่างนะครับ start again ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะ start again ก็ตั้งแต่บล็อกห้า check box สิบสี่ check box สิบสาม check box นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร เออและที่อีกอันนึงนะฮะ ก็คือเรื่องของ วัดระยะนะครับ ตัววัดระยะให้เรามาดูที่แท็บแรกนะครับ ถ้าชนกระป๋อง ให้เราแก้ตรงนี้ครับ มันจะมี dis สองพันสาม นะครับ ถ้ามันชนกระป๋องเราก็ลดนะครับ ถ้ามันเข้าไม่ถึงกระป๋องเราก็เพิ่ม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเบื้องต้นนะฮะ ส่วนคำสั่ง ที่อยู่ข้างในพวกนี้ คงจะไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ เพื่อที่จะลดข้อพิพาทให้ลอง ให้ลองให้ลอง ลองวิ่งดูนะครับ ลองวิ่งดู อย่างเช่น start อย่างเงี้ยครับ ลองวิ่งดูไล่คำสั่งดู start อย่างเช่น start game ก็คือ ปล่อยหุ่นออกจาก นะครับ ปล่อยหุ่นจากตรงนี้หันหน้าทางนี้ start game ก็คือวิ่งออกมา สามร้อย ถึงตรงไหนนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันหยุดถึงตรงไหนให้เราใส่ตรงนี้ อย่างเช่นตัวนี้คำสั่งเนี้ยปุ๊บให้เราใส่คำว่า sw นะครับวงเล็บเปิดปิด semicolon ซึ่งคำสั่ง sw ตัวนี้มันจะเป็นคำสั่งรอสวิตช์นะครับ ซึ่งถ้ามันทำงานคำสั่งนี้แล้ว เราก็จะมารอปุ่มกดนะครับ พอรอปุ่มกดปุ๊บคำสั่งพวกนี้เขาจะไม่ทำงานเขาจะรอไปเลยนะครับนี่คือคำสั่งสวิตช์นะครับ เพื่อที่จะ test เป็นระยะระยะไป นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเบื้องต้น เดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนหุ่นถึงแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ